ดับเบิลยู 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 ดอท สป็อคดาร์ก ดอท ที วี ภูมิใจนำเสนอ
ร้อนเนาะไม่ชอบเลยอ่ะคือเป็นคนเกิดหน้าหนาวไงแหมพูดเหมือนเมืองไทยเวลาหนาวนี่มันแบบหนาวเหน็บไม่อ่ะแต่มันร้อนไป ป่ะร้อนเอาสถิติโลกหรืออะไรหรือยังไงมันจะมีอาหารสำหรับหน้าร้อนหลายคนจะนึกถึงข้าวแช่ข้าวแล้วก็แบบเป็นลูกกะปิทอดพริกหยวกยัดไส้นี่นั่นนู่นซึ่งไม่ทำขี้เกียจเครื่องเยอะไปหากินเอาร้านดีๆเขามีทำกันทั้งนั้นวันนี้มาทำอะไรที่จริงๆแล้วมันยากแต่เราเอามาทำให้ง่ายนั่นก็คือปลาแห้งแตงโมโดยจะมีแขกรับเชิญ <laughs> แหมใช้คำว่าแขกรับเชิญ ไอ อี ของฉันนี่แหละเดี๋ยวฉันจะเอาทาสนางทาสของฉันเย็นเข้ามาทำซิปลาแห้งแตงโมค่ะมาเร็ว เย็นมากเห็นมึงแล้วโอ๊ยเส้นเลือดจะแตก อ่ะวันนี้มีเหยื่อบ้านเขาแบบทำธุรกิจผลไม้จบโทหั่นแตงโมมาก็เลยแบบอยากจะให้ลองฝีมือหน่อยปลาแห้งกับแตงโมเดี๋ยวหยิบให้เดี๋ยวนี้เขามีสำเร็จละถ้าเป็นแต่ก่อนคือคุณต้องไปเอาปลาช่อนแห้งเคยเห็นใช่ไหมปลาช่อนแห้งแบบเหมือนเป็นปลาเค็มอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่เค็มนะมันเป็นปลาช่อนแบบทำแบบสวยๆเลยเอาไปตากแดดให้แบบแห้งกริบๆเลยเอามาฉีกเนื้อฉีกเนื้อฉีกเนื้อเอาแต่เนื้อแล้วก็เอามาตำตำให้ฟูให้ขึ้นปุยให้สวยงามที่สุดก็จะได้เป็นปลาแห้งดังนั้นออกมาแต่ขณะนี้เรามีปลาป่นอบสำเร็จค่ะชีวิตง่ายๆกันทุกวันอ่ะตาแม่ประนอมด้วยขอบคุณนะคะคุณประนอมขอบน้ำใจมากๆเลยแต่ว่านี้จริงๆเนี่ยเขาใช้ใส่ผสมในแกงเลียงขนมจีนน้ำยาใช้คลุกข้าวใช้อะไรก็ได้เดี๋ยวหลายคนงงว่าแกงเลียงใช้หรือใช้นะซึ่งหลักการก็คืออย่างถ้าเป็นแต่ก่อนก็คือใช้ปลาแห้งนี่แหละแล้วโขลกลงไปในน้ำแกงอะค่ะใช้กุ้งเผาเอาแต่เนื้อโขลกก็ได้หรือว่าจะใช้ปลาแห้งโขลกเอาก็ได้เหมือนกันนะอันนี้ก็คือว่าใส่ในแกงเลียงได้แล้วก็ทำออกมาเป็นแบบสำเร็จแบบนี้อ๋อยังไม่ได้ลอกกูก็ว่ากำลังจะกรี๊ดใส่ประนอมประนอมอยู่ไม่โอเคคอดีเขาซิลประนอมซิลไว้ไม่ก้าวร้าวเนาะไม่ก้าวร้าวเนาะปูชนียบุคคลเนาะขาดแม่ประนอมไปสักคนเนี่ยหลายๆคนอาจจะเรียนไม่จบเมืองนอกเพราะว่าก็ได้แม่นี่แหละยิ่งกว่าแม่แท้ๆอีกนึกออกไหมทั้งน้ำพริกน้ำจิ้มไก่อะไรใดๆที่เอาไปหลอกฝรั่งได้ว่าเนี่ยกูทำกับข้าวเป๊ะเนี่ยมึงเทอะกินอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็ประนอมก็ช่วยไว้เยอะดูความคล่องนี่แล้ววิธีบรีฟคือนุ่นปอกแตงโมอย่างมันแก้วอ่ะนุ่นก็เลยเดินนมใหญ่มาไม่ใช่มันแก้วนะนุ่นมันใหญ่แบบปะวะคิดว่าบิวจะกินได้ไหมอะไซเนี่ย ข้าแปลว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจ ได้ยินกูอีกนางทาสยุคนี้มันสู้ยุคสังทองไม่ได้จริงๆไม่คือจะเมาว่าตอนเด็กใครได้อ่านวะเรื่องพระสังอะชื่อเต็มคือสังทองอะเนาะเออที่แม่เขาต้องมานั่งทำแกงฟักอะแล้วแกะแกะแกะอะไรวะไบโอกราฟีของตัวเองอะแกะประวัติอะคือถ้าเป็นยุคนี้ก็ทำหนังกันใช่ไหมไปดูได้ประวัติของใครต่อใครแต่ก่อนต้องแกะฟักก็มานั่งคิดว่าแกะยังไงวะเรื่องยาวนะหนึ่งฟักต้องลูกใหญ่มากก็มีคนบอกว่าแกงฟักเขาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นก็ต้องมีตอนหนึ่งตอนสอง ถ้าสมมุติว่างมขึ้นมาเป็นตอนห้าล่ะทำไมอยู่ๆมีหอยสังออกมาปัดกวาดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ make sense น่ะแต่ท่านพูดไปอย่างเงี้ยฉันจะโดนแบบคนว่าว่าแบบว่าเป็นวรรณคดีไทยนะอะไรอย่างงี้หรือเปล่าแกแต่ฉันไม่เข้าใจอ่ะหรือว่ายังไงอ่ะแต่ก่อนเขากินฟักกันยังไงเขากิน <laughs> เขากินฟักกันแนวยาวอย่างเงี้ยเหรอค่อยๆตักไล่กินไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงตอนจบก็ไม่น่าจะใช่ อันนี้เป็นเรื่องที่ยังต้องคิดอีกต่อๆไปอ่ะกลับมาที่ปลาป่นของเราเฮ้ยปลาป่นเป็นแบบน้อยด้วยแสดงว่าเอาเออเขาคงตั้งใจว่าจะเอาไว้แกงอะค่ะเพราะว่าถ้าแบบเผ็ดมากน่าจะเป็นแบบน้ำพริกปลาป่นหรืออะไรอย่างนี้ไปเนาะเดี๋ยวนี้เริ่มมีหลายหลายร้านนะที่เอามาทำนะเมนูเนี้ยเป็นแบบเออเอามาจัดเสิร์ฟไม่รู้ดิคนในบ้านแกแก่สุดอายุเท่าไหร่กันเราไปถามเขาดูอะกินข้าวกับส้มกินข้าวกับแตงโม อะไรอย่างเงี้ยมันเขาบอกว่ากินแล้วมันจะชื่นใจ ถ้าตกก็แกงฟักเลยนะมึงก็แกะเปลือกแตงโมเป็นเรื่องอะนุ่นคือเอียนในเวอร์ชั่นนี้ ได้อะเอาไม้เสียบไม้อยู่โน่นด้วยนุ่นเป็นตัวตั้งตัวตีในการล้างทุกอย่างล้างทุกอย่างที่อยู่ในรายการฉันแทบจะอาบน้ำให้ฉันอยู่แล้วเป็นคนสะอาดมากดังนั้นคุณผู้ชมจะสบายใจได้ว่าเมื่อมีนุ่นรายการของเราจะ hygienic ขึ้นมาอย่างน่าประหลาดเหมือนทำรายการในแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อนุ่นมาทำเองมึงก็ใช้มือเปล่าที่ไม่ได้ล้างเหมือนกันมึงจะพูดทำไมเห็นไหมล่ะอ่าอ่าอย่างงี้ ไม่ได้ให้ยื่นให้ก็ให้ทำไปเรื่อยๆสิโอ้ยคุณขา สตรีสมัยก่อนที่ต้องแบบว่าเลี้ยงนางบ่าวไพร่นี่มันทำกันยังไงนะนั่งชี้กันทีละคนละคนไปเนี่ยเม็ดก็ไม่แคะมันกินยากรู้ไหมถ้าแคะเม็ดละมึงพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องแดกกันละเออเอาแบบให้มันงามๆนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวคุณพระบิวเขาจะกลับมาจากข้างนอกนะลูกนะแล้วเขาก็จะมากินเออเราเป็นผู้หญิงอย่ามือห่างตีนห่างทำอะไรให้มันดีๆหน่อยกลับมาจากราชการหัวเมืองแดกแตงโมยกไล่มาแล้ว <laughs> ไม่รู้จะเอามาแดกที่นี่ทำไม โอ้ยเนี่ยคือหั่นเป็นยังไงก็ได้นะคุณจะหั่นเป็นรูปหัวใจหรือจะทำเป็นสกู๊ปไอติมกลมๆหรืออะไรยังไงก็ได้อะมันกินเป็นของว่างถ้าใครแบบว่ามีคุณย่าคุณยายโอ้ต้องรุ่นย่าแล้วมั้ยคือรุ่นแม่มีอาจจะยังเอาไม่อยู่เพราะว่าหลายคนที่อายุเท่าฉันก็แบบมีบุตรกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะอาจจะต้องแบบอัพขึ้นไปอีกนิดนึงคิดว่าน่าจะชื่นใจเพราะว่าของกินหน้าร้อนมันก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะวนๆก็คือเป็นของที่กินแล้วแบบไม่สร้างภาระให้กับกระเพาะลำไส้ไม่แบบไม่เข้ากะทิไม่กินแล้วเครียดอ่ะเพราะคนทำมันเครียดไงคนกินไม่เครียดดิสบายเนี่ยเนี่ยใช้ปากทำสั่งดิสั่งมีปากก็สั่งไปเออเออสวยไม่แล้วมึงหั่นซะเต็มถาดแล้วยังไงแล้วกูจะไปจัดในไหนต่อ เอาออกให้แล้วแล้วมึงจะเอาที่เหลือไปไว้ไหน เด็กเดี๋ยวนี้นะคะคุณขาโอ้ยมันไม่ได้อย่างใจเราเลยไม่ก็พูดไปเพราะปากกูคือกูก็ยังไม่ได้คิดไงว่ากูจะทำยังไงกับมันดี เดี๋ยวไปหาจานก่อนรอแป๊บเฮ้ยดูดีอ่ะ ทำเสร็จล้างด้วยนะ คิดอะไรกับกูปะ อุ้ยอันนี้เตี้ยทำให้มันเท่าๆกันหน่อยสิยะเวลาทำเองทำได้ไหม แต่สั่งเขาสั่งดีดีนุ่นทำอีกประมาณ เจ็ดแปด อันน่ะเพราะว่าเป็นพลเมืองชั้นสองมากเลยนะคือใช้งานแล้วไม่ติดไมค์ให้ด้วยห้ามเถียงเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอจนกว่าคุณหลวงบิว <laughs> จะกลับมาซะก่อน ถ้าพูดถึงเรื่องคนมือห่างตีนห่างกูนี่แหละของแท้เลยจริงๆมันต้องเจียวหอมแดงด้วยอะจะให้เจียวไหมโอ๊ย เห็นไหมคะคุณขามันก็ไม่พ้นมืออีฉันหรือจะให้อีนุ่นทำเอาก็พอก่อนพอก่อนพอก่อนแหมมันก็จะช่วยเกินไป เขียงไม่ว่างทำไม่ได้ต้องหั่นหอมมันบอกว่าเดี๋ยวรีบแล้วค่ะไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าอะไรเลยนะนางก็รู้ตัวของนางไปเองอ้าวไม่ใช่ อ่ะแต่แต่ว่าจะบอกว่าก่อนที่จะทำอ่ะแตงโมอ่ะแช่ตู้เย็นหน่อยก็ดีนะคะจะได้ชื่นใจหรือทำอันเนี้ยพอหั่นเสร็จแล้วเอาไปแช่ใหม่ก็ได้นะแต่ว่าแยกชั้นด้วยนะเอาไปแช่รวมกับแบบปลาเค็มปลาหมึกหมูบดอะไรพวกเนี้ยแยกแยกนิดนึงไม่งั้นคุณจะรู้สึกเหมือนกินของคาวอยู่ตลอดเวลาคือกินเข้าไปแล้วแบบนี่มันลูกชิ้นเอ็นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่โอเคอ่ะเออเดี๋ยวจะเจียวหอมหอมแดงเป็นจริงๆเป็นของแบบเป็นหายนะอย่างหนึ่งของคนทำกับข้าวเหมือนกันนะคือให้เจียวหอมกับเจียวกระเทียมอ่ะดิฉันเลือกเจียวกระเทียมนะเพราะกระเทียมง่ายกว่าเยอะเลยเจียวหอมเหมือนหอมมันมีน้ำตาลอยู่ในตัวแล้วมันไหม้แบบอ้าวไหม้ทิ้งทั้งกระทะอย่างนี้เลยอ่ะนี่ยังไม่มั่นใจเลยว่าที่เดี๋ยวจะทำเนี่ยจะต้องมีการทิ้งโชว์กันเกิดขึ้นหรือเปล่าอ่ะมันเลวร้ายมากแต่ว่าโอเคก็ได้เพื่อคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองหรือจริงๆไม่ต้องใส่ถ้วยวะก็เนี่ยสาดลงไปแล้วก็เอาหอมใส่ซ้ำแต่ว่านุ่นมันจะต้องแบบหั่นเยอะไงแล้วก็แบบเกรงใจนุ่นนะเปล่าอ่ะอุ้ยหั่นมาเยอะมากเลยโอเคโอเคไม่เกรงใจนุ่นแล้วไม่เป็นไรนุ่นตรงนี้เป็นเรื่องของการเอาหน้าของพี่ละนุ่นไปล้างมือ โอ้ยไปล้างมือโอเคเดี๋ยวเราเอาอันเนี้ยไปแช่เย็นก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยสาดไอ้นี่ลงไปพร้อมกับหอมแดงเดี๋ยวไปหั่นหอมแป๊บใช้หอมแดงปกตินะคะ เครียดอะพวก ไก่ทอดหาดใหญ่นี่เขาเจียวกันแบบ เนอะเห็นบางคนอ่ะคือซื้อไก่อ่ะไก่ชิ้นหนึ่งอ่ะแต่หอมเหมือนแบบสองไร่อ่ะหอมเยอะๆใช่ไหมมีเราเคยเห็นเราเคยเห็นคนที่แบบซื้อข้าวเหนียวซื้อไก่อย่างละนิดอย่างละนิดแล้วแบบแต่ขอหอมเยอะๆอ่ะทำไมเอาไปเผื่อใครหรอชอบใช่ไหมมันโกยแบบกินเข้าไปแล้วมันฟินใช่ไหมมันเป็นผักนะมันไม่อ้วนหรอกจริงก็ใช้น้ำมันเดียวกับหนังไก่อ่ะแต่มันไม่อ้วนหรอกนะจริงๆเพราะว่ามันเป็นผักที่แท้จริงเออขอโคไก่ทอดกับน้ำจิ้มให้หมาขอน้ำจิ้มด้วยพอดีหมาเป็นคนแบบหมาชอบปรุงรสบ้าแบบเอ๊ะเดี๋ยวนะหมาจริงๆเขาไม่ให้กินของปรุงใช่ไหมแบบหมายถึงว่าตามความน่าจะเป็นอ่ะเออหมาไม่ควรกินข้าวคนอ่ะพูดกันง่ายๆอะไรเงี้ยแต่เรากินข้าวหมาได้หรือเปล่าวะหรือยังไงไม่เห็นเพื่อนเราเขาเลี้ยงหมาเขาชิมนะอาหารหมาเพราะว่าต้องระวังว่ามันจะเค็มมากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าต่อมรับรสของเรากับหมามันแทนกันได้ปะวะแต่ว่าเห็นเพื่อนมีจิตใจดีก็เลยไม่อยากห้ามก็แค่ถ่ายคลิปไปเฉยๆเผื่อได้ใช้งานเป็นอาหารเปียกอ่ะไม่ใช่อาหารเม็ดอ่ะที่มันเป็นกระป๋องอ่ะเออเห็นเขาชิมนะอะไรนะเค็มมากจะขนลุกขนร่วง ขนลุกอุ้ยเค็มอุ้ยเค็ม เออแต่เราไม่เคยรักอะไรมากถึงขนาดนั้นอะไม่ต้องหมาหรอกคนนี่ก็ไม่ชิมให้ก็แบบดูสิเคยชิมให้บิวละไม่เคยอะบิวไม่ต้องเสียใจนะเพราะหมาก็ไม่ชิมให้เอาเป็นคุณพระคุณพระบิวโอ้ยไปราชการรบทัพจับศึกมาเนาะเฮ้ยเวลาเล่นละครพีเรียดบ่อยๆอ่ะมันก็จะติดพูดแบบนั้นเหมือนกันนะมันติดสำนวนอ่ะซึ่งไม่ไม่รู้เด็กๆที่เพิ่งมาเล่นอาจจะไม่เป็นแต่นี่ด้วยความยายที่เป็นการส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยก็จะติดอะไรแปลกๆมาพอเนาะเล็กๆก็เอาอะเฮ้ยแต่หั่นหอมแดงไม่ทรมานเท่าหอมใหญ่ฮะโหหอมใหญ่นี่แบบร้องไปดิอะ ตั้งเตาใช้ไฟอ่อนสุดถ้าใครไม่เชื่อว่ามันยากขอท้าให้ไปลองฮะยังเห็นป่ะนี่คือไฟอ่อนมากเลยนะมันยังเริ่มแบบมีปฏิกิริยาแล้วอะ <sighs> คุณพระนี่แบบสันแดกแล้วเกินพระบอกกูเปล่า อยากกลับบ้านมากินข้าวกะเพราแล้วไปนอนไม่ได้สันอะไรบ้าแต่ว่าลองนึกถึงว่าเออถ้าแบบไปบ้านยายบ้านย่าแล้วแบบทำอย่างนี้ให้เขากินอะมันมีสองอย่างนะคือย่ายายจะ happy แบบโอ้ยร้านน่ารักจุงกับสองคือไม่ได้เรื่องเลยของสมัยนี้สู้สมัยยายยังนู่นนั่นนี่ไปไหนที่สุดมันเป็นกลิ่นหอมที่ชวนให้นึกถึงแบบสะเดาน้ำปลาหวานไก่ทอดหาดใหญ่ ทำไมเจียวๆไปไม่เหมือนตะไคร้วะไม่ใช่ใช่ไหมเออไม่ใช่ โปรดิวเซอร์กูซื้อผิดปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่หั่นมากับมือยังจะห่วงอีกว่าง่ายจังเลยเทปเนี้ยต้องโดนเหล่า viewer ด่าแน่ๆเลยแต่แบบแคร์หรอไม่แคร์ป่ะเหนื่อยอะพวกแกมาดูฉันทำแกยังไม่ทำกับข้าวกินกันเองเลยนี่เจอมาหลายคนแล้วนะที่แบบพี่เมื่อไหร่ตอนใหม่จะออกเหรอเอ้ยแล้วตอนเก่าทำยังยังเอ้าแล้วทำไมจะรีบดูอะยังไม่ทำตอนเก่าเลยไม่พี่เอาเขาทำกันเหรอที่ออกช้าเพราะว่าตั้งใจแบบนี้จริงๆนะเว้ยที่แบบคือกะว่าเออออกทุกสองอาทิตย์อ่ะโดยประมาณโดยเฉลี่ยเนาะทุกสองอาทิตย์เผื่อใครว่าเออเดี๋ยวจะได้ลองทำวันเสาร์อาทิตย์ไปซื้อของมาเตรียมทำกันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีทุกคนรอกูด่าอย่างเดียวทำไมอะไรดูเชฟกระทะเหล็กแล้วพี่ทำตามหรือเปล่าเออก็ไม่เนาะบ้าแต่เชฟกระทะเหล็กคืออะไรอ่ะเนื้อจระเข้ยังไงกูต้องขับรถไปสมุทรปราการแล้วก็แบบสละแขนให้ก่อนไหมแล้วแบบเอากาดเฮ้ยได้แล้วเว้ยอย่างเงี้ยเหรอคือโจทย์เขายากเปล่าบางทีอะมาสเตอร์เชฟเชฟกระทะเหล็กอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ง่ายพอเป็นตัวเองมีข้อแก้ตัวขึ้นมาใช่เด็กสมัยนี้เอาอีกแล้วถ้าทำกับข้าวยายแล้วทำไมทำตัวยายไปด้วยแต่ฉันรู้ฉันเป็นคนที่แบบ inner ฉันแก่เว้ยคือมันจะมีบางคนน่ะที่เขาแบบเฮ้ยคือคนนี้เห็นแล้วแบบรู้เลยว่าไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าลืมวัยไม่ใช่อะไรนะแต่ข้างในเขาสดสดใสอะอยู่เสมออะคือแบบสี่สิบ ห้าสิบเขาก็ยังรู้สึกแบบเฮ้ย happy กับชีวิตอยู่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่ใช่ฉันสามสิบปุ๊บนี่กูอยากกินหมากแล้วนะเริ่มแบบออยากมีไออีนางเล็กๆมาคอยดูแลอะไรอย่างนี้แล้วนะเบาไฟอย่าเรียกว่าเบาดับไฟเพราะมีส่วนที่เหลืองแล้วได้แล้วเนี่ยคือพอมันเริ่มแบบไม่ต้องรอให้มันพอดีในกระทะนะรอให้มันเกือบพอดีในกระทะแล้วเอาขึ้นเพราะมันจะออกมาสุกอีกข้างนอกไม่งั้นมันจะสุกไปมันเหนียวอะมันแบบเนี่ยเคี่ยวน้ำตาลชัดๆอ้าวเสร็จมาจัดกันหอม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 ที่เราภูมิใจเมื่อกี้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ห้านาทีได้ป่ะเป็นห้านาทีที่แบบนานเหมือนชั่วชีวิตมากอะเพราะเครียดมากแบบหันไปเมาส์มากก็ไม่ได้ไงเดี๋ยวพี่นาฏไงเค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  จานเย็นเจี๊ยบดูชื่นใจมากเลย จิ้วถ่ายรูปหวานเย็นโบราณ เย่จริงๆเขากินเป็นของว่างกันนะคือไม่ไม่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องกินเพื่อเอาอิ่มหรืออะไรอย่างนั้นอะคือแบบมันเป็นของที่ไม่เชิงจะเป็นฟังก์ชันแบบในเชิงสารอาหารหรืออะไรอย่างนี้เท่าไหร่อะแต่มันก็เป็นของแบบบายๆมากินอะไรชื่นใจกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่เรากินไอติมกันหรืออะไรอย่างนั้นอะคือไม่ได้จะเอาอิ่มอะไรหรอกแต่ว่าเออกินแล้วมันชื่นใจแบบนั้นนะคะคือเป็นของกึ่งคาวกึ่งหวานที่แบบคนไทยถนัดมากอะแบบข้าวเกรียบปากหม้อขนมโตเกียวคือขนมโตเกียวถึงแม้จะมีไส้หวานแต่มึงก็มีไส้กรอกด้วยคือเราถนัดกับอะไรแบบนี้สาคูคือเป็นขนมนะแต่ก็คาวด้วยเออนี่แหละมันคือของประเภทนั้นเดี๋ยวจัดสำรับเราคุณพระเดี๋ยวคุณพระมาแล้วมาพร้อมปืนใหญ่ เข็นเข้ามาด้วยลองลองดูปลาแห้งแตงโมนี่เขาเรียกกันแบบนี้นะคะลองกินดูเด็กๆเธออาจจะชอบก็ได้ใครจะรู้เดี๋ยวนี้ชีวิตก็ง่ายขึ้นด้วยขอบคุณแม่ประนอมค่ะ
และนี่คือสุดยอดเมนูอาหารคาวหวานที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยนักตกปลาช่อน ผู้ฝักใฝ่ในการปลูกแตงโม สุดยอดแตงโมที่ถูกคัดสรรมาเป็นอย่างดี โดยนำเข้าจากอุดรธานี มาพร้อมปลาช่อนที่อุดมไปด้วยไขมัน ถูกนำไปอาบแดดทั้งตัวที่สิงห์บุรี แล้วนำมาป่นเป็นท็อปปิ้งสำหรับทานกับแตงโมเนื้อทราย และนี่คือเมนูที่จะทำให้คุณฟินตลอดหน้าร้อนของเมืองไทยเลยทีเดียว
ติดบ้างไหมคะ
มีบ้างอะไรมึงจะทอดปลาเหรอ
ติดยศติดยศ
อ๋อติดยศ
เป็นยศ
คนละบ้างคนละบ้างโทษทีครับ
เออถ้าจะบ้างนั้นก็ใส่เกลือนิดนึงได้ไม่ติดกระทะ
โอเค เดี๋ยวก่อนแล้วนี่คืออะไร
คุณพระอะไร
พระ โหคิดไม่ทันเลย
บิวหายไปไหนมา
หายไปเที่ยวมาไปเชียงราย
ฮันนีมูนก็พูดฮันนีมูนก็พูด
ไปกับแฟนที่ครับ
เป็นผู้หญิงผู้ชาย
อืมแล้วแต่แล้วแต่ แต่บ้าก็ผู้หญิงอะผู้หญิง
หมายถึงบิวเป็นผู้หญิง
ใช่
เอาแดกเอ้ยกินค่ะคุณพระ
คุณพระ คุณพระเพิ่งกลับมาจากราชการจะทำพาสปอร์ตเดี๋ยวนี้ทำได้หลายที่แล้วนะฮะ โอเค
มึงอยู่ๆมึงให้ข้อมูลทำไมเนี่ย
นี่นะฮะด้านล่างนี้เลยติดต่อสอบถามข้อมูลไปเนี่ยตีห้านะครับผมเปิดรายการนี้ก่อน ช่วงชิมวัดใจนะ
เคยได้ยินชื่อเมนูนี้มาก่อนหรือเปล่า
เคยเห็นตามแบบพวกหนังสืออาหารไทยแต่ไม่เคยกิน
ที่คิดไว้ว่ามันน่าจะมีรสชาติแบบไหน
ผมพูดเลยว่าผมยังจินตนาการไม่ออกแตงโมมันหวานปลาป่นมันจะออกเค็มๆมีรสเผ็ดคือมันค่อนข้างคอนทราสต์ในประมาณหนึ่ง
มีหอมเจียวไปอีก
ถ้ามองไกลๆนิดนึงว่าไก่ทอดหาดใหญ่
สัตว์ไก่ทอดบ้านมึงแดงขนาดนี้
เนื้อเนื้อดีนะพี่เนื้อดี
เออเนื้อดีพิมพ์นิยม
เนื้อดีเนื้อดี <laughs> นี่มันไอติมไอติมกุลิโกะ
อย่านะใช้เย็นมาปอกให้เลยโดยตรงเลยนะคะคุณพระ
สุดยอดจิ้มเลยนะไอติมท็อปปิ้งปลาป่นฟึม ใช่ป่ะอย่างอย่างนี้เขาจะกินแค่นี้ไม่เยอะ
ใช่แล้วก็แล้วก็ง่ำเข้าไป
เรามาผจญไป เรามาผจญภัยไปพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชม
พูดยังผิดเลย โอ้
คือไม่ให้
เรารู้เราเราเราคิดว่าเรารู้ว่ามันกำลังรู้สึกยังไงอยู่มันสรุปไม่ได้
รสมันแบบ ใช่ คือแบบ
<laughs>
กัดเข้าไปอ่ะแตงโมมันจะแบบหวานๆแล้วก็เนื้อจะทรายๆ
รวนรวนนิดนิดอ่า
แล้วพอแบบลิ้นสัมผัสโดนปลาป่นมันมีรสเค็มมันมันมาสวนวันเวแล้วรสแม่งวิ่งสวนกันอ่ะ
ว่ากูวันเวมาดีๆทำไมมอเตอร์ไซคันนั้นมันมา
แบบอีกนิดนึงแม่งเฉี่ยวกันแล้วอีกนิดนึง เออนิดนึงแม่งเฉี่ยวแล้วอีกนิดเดียวมีหอมแดงมาเบรกไว้
ลองอีกทีสิ
ให้ความรู้สึกเหมือน
ตกใจน้อยลงไหมอ่ะ
น้อยลง Impact น้อยลงจากตอนแรกเยอะเยอะมากเลยฮะเหมือนปลาแม่งกินแตงโมเข้าไปเยอะๆแล้วแม่งมีเป็นแบบปลารสแตงโมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
Second impression ที่ได้เจอมันเป็นแตงโมกลิ่นปลา
เออ แต่มันไม่ได้ข่าวถูกไหม
ไม่คาวไม่คาวไม่คาวแล้วมันก็จะมีติ่งความเผ็ดหน่อยๆจากไอตัวปลาป่น
เออ ปลาเออ
คุณแม่ประนอมเดี๋ยวขอขออีกทีอันนี้คือไม่ได้สกัดแบบผมมันยากจริงว่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ มันคาใจใช่ไหมมันคาใจอ่ะอ่ะอ่ะคุณพระลองอีกทีคุณพระลองอีกที
มันฉ่ำมันฉ่ำแต่มันแห้งปลาแต่ว่า คือเป็นการกินแตงโมที่แสบคอมากเพราะมันเผ็ดหน่อยๆมดมาชิมเลยนี่กูเขี่ยเม็ดออกให้มึงแล้ว
เออ
เคี้ยวไปเรื่อยๆแม่งนั่งคิดอะ
เออว่ะมันควรจะแบบแยกกันกินอะแม่งไม่ควรเอามารวมกันเป็นเมนูเนี้ยคือใครคิดวะ
ก็เขากินกันอย่างนี้
ใครคิดพี่
เป็นเมนูอาหารไทยสมัยโบราณอาหารว่าง
เออ ยามหน้าร้อน
ไม่แต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีอาหารว่างเยอะแล้วใช่ไหมแบบหลายแบบกว่านี้เอางี้ไหมเอางี้ไหมเขี่ยออกเนี่ยเป็นแตงโมล้วนๆไม่จิ้มอะไรเลย
อ่ะ อ่ะ
อีพวกลิ้นด้านอีพวกลิ้นบาบาเรียน
แล้ว พี่ชีวิตเราเลือกได้นะ
อีพวกลิ้นนีโอแอนเดอร์ทัล
เนี่ยมันได้
<laughs>
แม่งคือผลไม้เว้ยจิ้มจบอันเนี้ยไม่เอากูไม่กินเอาไปเลย
เอาปกติมึงแย่งอ่ะ
เออ
ไม่เอา